ใครคือผู้ใช้มังกรที่แท้จริง สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนอีกแล้วนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights นะครับ ซึ่งมันก็ว่างๆนะ เราก็จะมาจับคู่ fight กัน ระหว่างผู้ใช้มังกร vs ผู้ใช้มังกรนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาดูที่ฝั่งของเจฟนะครับ ผมจะใช้อาวุธเป็นความเร็วทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ชุดเกราะผมจะใช้เป็นพลังชีวิต อัญมณีกับแหวนผมจะไม่ใส่เลยนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวนี้ อุปกรณ์เฉพาะผมก็ไม่อัพนะครับ ส่วน skill ผมจะใส่อันนี้แค่นี้เดียวนะ ลด cooldown 1% ผู้ใช้มังกรคนที่2นะครับลิน อุปกรณ์โจมตีผมจะใช้เป็นความเร็วทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ชุดเกราะผมจะใช้เป็นพลังชีวิตเหมือนกัน แหวนแล้วก็อัญมณีผมไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้เหมือนตัวเมื่อกี้เลย อุปกรณ์เฉพาะก็ไม่อัพ อันนี้ผมจะไม่ใส่นะ เพราะว่าถ้าใส่มันจะบวก 10% มันจะไม่เท่ากัน ถือว่าช่วยเจฟ 1% ก็แล้วกัน โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปไฟท์กันเลยนะครับ ก็มาถึงเวลาบวกกันแล้วนะครับผม ความเร็วเหมือนจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ 72 กับ 79 ใครโจมตีก่อนเนี่ยมีโอกาสชนะสูงนะเกมเนี่ย การโจมตีแรกเป็นของลินนะครับ ลินออก skill ก่อนเลยนะครับ แม้เขาตั้ง 10,000 เนี่ย เจฟนี่มีโอกาสแพ้สูงนะผมว่า แถมโจมตีครั้งที่2ก็ 4,000 เจฟตอบโต้ไปแค่ 3,800 นะครับ skill แถมลินก็ตอบโต้ด้วย skill เหมือนเดิม 10,000 อีกแล้ว เอาไง เจฟ skill กลับ 7,600 เองนะครับ เหมือนจะเห็นขาดขาดเลยนะ ยังไงเจฟก็แพ้ชัวร์ อุ้ย skill awake ว่ะ 19,000 โอ้โห แล้วก็เห็นผลกันแล้วนะครับ ยังไงลินก็ชนะขาดอยู่แล้วนี่ขนาดของเท่ากันนะครับ ยังห่างกันขนาดนี้คิดดูดิ ตอนแรกผมเชียร์เจฟนะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะไม่ไหวอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมเอาตัวอะไรมา fight กับตัวอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนได้แล้วนะครับ ผมก็ขอตัวไปนอนก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ